สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่คือเก่าในช่องของ Kai-thai-in-uk channel มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ในอุโมงค์คือเก่า Happy สงกรานต์ Day Thai Festival ของเฮาเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไก่กะบ่ได้ไปไสจ้าพี่น้อง ไก่อยู่แต่ในสวน เพราะว่าไก่สิเตรียมดินเตรียมแปลงเนาะจ้า เพราะว่าไก่สิลงผักไทยของเฮาเนาะจ้า มื้อนี้ไก่ก็เลยคะน้าฮ่องกง แล้วก็คะน้าฮ่องเต้ คะน้าฮ่องกงกะพอสิได้พอตัดแล้วล่ะจ้าพี่น้อง แบบคะน้าฮ่องกงกรอบหวาน อันนี้ไก่เพิ่งจะปลูกเนาะจ้า แต่ไก่มาซิมเบิ่ง มื้อนี้ไก่พาพี่น้องมาซิมเบิ่งว่า รสชาติเขาสิเป็นแบบใดเนาะจ้า เนี่ย มื้อนี้ไก่สิเอาไปเฮ็ดหมูกระทะพร้อมเด้ เดี๋ยวไก่สิพาจ้า คะน้าฮ่องกงสิเป็นต้นเรียวแบบนี้ เอาไปผัดยอดจ้าพี่น้อง เอาไปผัดยอดแซ่บคักขนาดเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวไก่สิมากินให้เบิ่ง มาซิมกันเนาะจ้า มาซิมจากสวนสดๆ เลยนะคะ ซิมสดๆ เลยจ้า นี่ เสียงดังเป๊าะ กรอบดีดีจ้าพี่น้อง รสชาติสิเป็นแบบใด ไก่สิพามาซิมเบิ่งสดๆ จากสวนเนาะจ้า สิหวานแล้วก็กรอบจ้าพี่น้อง ไก่เป็นคนที่บ่มักคะน้าเนาะจ้า แต่ไก่มาเฮ็ดสวน ไก่ก็เลยต้องปลูกให้ผู้เพิ่นมักกิน ทีนี้เฮาปลูกแล้วเฮาก็อยากกินเองของเฮาเนาะจ้า ไก่ผัดให้แฟนไก่กิน ไก่ผัดให้ลูกไก่กิน แล้วก็กินดีพร้อม แล้วสรรพคุณของผักคะน้าน่ะ ดีมากๆ เลยเด้อจ้า มีวิตามินหลายอย่างหลายแนว แฮ่งเฮาเฮ็ดแบบปลอดสารเนาะจ้า มันก็สิดีต่อสุขภาพเนาะจ้า คันผู้ใดสนใจเนาะจ้า ผักคะน้าฮ่องเต้ แล้วก็คะน้าเห็ดหอมเนาะจ้า คะน้าฮ่องเต้ก็บ่แพ้คะน้าฮ่องกงเลยจ้า <laughs> เว้าผิด คะน้าฮ่องกงก็บ่แพ้คะน้าเห็ดหอมเลยจ้า แบบกรอบหวานอีหลีจ้าพี่น้อง คันผู้ใดสนใจนะจ้า โลละ 10 บาท โลละ 10 ปอนด์เท่านั้นเนาะจ้า กรอบหวานอีหลีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงไก่สิเอาไปเฮ็ด ใบมันไก่ก็สิเอาไปเฮ็ดอิหยัง หมูกระทะเนาะจ้า เอาไปเฮ็ดหมูกระทะ เดี๋ยวไก่สิเอาไปเฮ็ดหมูกระทะ ผัดซีอิ๊วก็แซ่บจ้าพี่น้อง สดๆ เลยนะจ้าเนาะ นี่แหละจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง
พาพี่น้องมาเบิ่งมาซิมคะน้าเห็ดหอมแล้วก็คะน้าฮ่องกงเนาะจ้า คะน้าฮ่องกงสิเป็นต้นเรียว ใบสิเรียว แล้วก็กรอบหวาน คะน้าเห็ดหอมก็สิใบใหญ่ แล้วก็ต้นก็สิอวบใหญ่ รสชาติก็สิคล้ายๆ กันจ้าพี่น้อง คันคะน้าพอน้ำพอปุ๋ยเนาะจ้า ไก่ก็สิหมักดินด้วยมูลสัตว์ของไก่หลายๆ เนาะจ้า แล้วก็รดน้ำเนาะจ้าพี่น้อง คันคะน้านี่สิมักความเย็นมากๆ เลยจ้า คันเย็น แดดมาจักหน่อยนี่สิมัก แล้วก็สิงามได้แบบนี้ล่ะจ้า นี่ไก่บ่ได้ใส่สารอิหยังเลยเด้อจ้า ไก่เฮ็ดแบบอินทรีย์แบบปลอดสารเลยจ้า ความหวาน ความกลมกล่อมเนี่ยก็สิอยู่ในหั้น 100% เลยจ้า นี่ล่ะจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งคะน้าที่ไก่ปลูกไว้ในเมือง Hereford เนาะจ้า
กวางตุ้งจ้า กวางตุ้งอะ ก็ตัดไปหลายแล้วเนาะจ้า ก็ทยอย อันใดที่มันนั่นน่ะ ใหม่ก็สิกำลังเริ่มที่ออกดอก ออกดอกแซ่บหวานคือกันจ้า มื้อนี้ก็สิไปเฮ็ดหมูกระทะเนาะจ้าเนาะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นฮ่องเต้อีกคือเก่าจ้า ฮ่องเต้ไก่ลงหลาย ไก่ลงหลายได้จ้า มันก็หอม มันก็แซ่บคือกันเนาะ เนี่ย ผู้ใดสนใจ ผู้ใดมักคะน้าเนาะจ้า ก็สนใจก็เข้ามาได้เลยนะจ้า มาเอาได้เลยนะจ้า นะจ้า นะจ้า อันนี้ก็สิเป็นกวางตุ้งจ้า กวางตุ้งต้นน้อย ต้นน้อยต้นใหญ่รวมกันจ้า เพราะว่าไก่เอากวางตุ้งมาแซม อันที่มันเป็นฮ่องเต้เนาะจ้าเนาะ ไก่เอามาแซมจ้า อันนี้ก็สิเป็นคะน้าเห็ดหอมนะจ้า คะน้าเห็ดหอมไก่กะตัดไปแล้ว ทีนี้ไก่ดรอปก่อน เพราะว่ายังต้นน้อยอยู่ คันสิว่าวันจันทร์ก็คือสิพอดีเนาะจ้า กับการที่เฮาสิตัดอีกรอบหนึ่งเนาะจ้า อันนี้ก็ได้ออเดอร์มาแล้ว 2 กิโลเนาะจ้า คันผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลย เพราะว่าไก่ก็สิส่งพร้อมกันในวันจันทร์เนาะจ้าเนาะ นี่จ้า ทุกอย่างคือปลอดสารนะจ้า เป็นไก่เฮ็ดอินทรีย์เนาะจ้า ก็สิธรรมชาติเลย ตัดแล้วก็ส่งไปเนาะจ้าเนาะ ก็สิอยู่ ส่งก็สิอยู่ประมาณมื้อสองมื้อแค่นั้นก็ถึงลูกค้าเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าก็ส่ง first class บางพื้นที่เพิ่นก็ได้ในมื้อ ใน next day เลย แต่บางพื้นที่เพิ่นก็ได้ 2 มื้อเพิ่นถึงสิได้เนาะจ้า แต่ก็ผักก็สดคือเก่าจ้า จากการันตีของลูกค้าที่เพิ่นได้ซื้อแล้วก็ส่งไปเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้า สวนน้อยๆ ไก่ก็ลงอุโมงค์ใหญ่ไว้ข้างหน้าอีกเนาะจ้าเนาะ ฮ่องเต้ เอ้ย ผักกวางตุ้งก็พอมีอยู่จ้า กวางตุ้งคันผู้ใดสนใจก็อยากกินก็มีอยู่เนาะจ้าเนาะ นี่ ก็ผู้ใดสนใจผักสดๆ จากสวนในประเทศอังกฤษ in the UK แล้วก็ in Hereford เนาะจ้า ก็อยู่ in Hereford เนาะ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เนาะจ้า ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ไก่แหน่เด้อจ้า มาเฮ็ดสวนน้อยๆ อยู่ประเทศอังกฤษจ้า ขอให้มีความสุขกันสุผู้สุคน ในสงกรานต์ประเพณีไทยของเฮาเนาะจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุขเนาะจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ